พรุ่งนี้ไปโลตัสซื้อการ์ดเกมกันเถอะ สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะพอดีมา เร่งด่วนหน่อยนะครับผมลืมไปเลยนะฮะทำงานจนลืมไปเลยว่าเอ้ยพรุ่งนี้นะฮะ โปเกมอนการ์ดเกมนะครับจะเปิดขายนะครับเป็นโปเกมอนการ์ดเกมชุดใหม่นะครับเขาจะมาเปิดขาย นะ ก็เป็นโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมนะครับซึ่งมีภาษาไทยได้พอมานานพอสมควรละ 2-3 ปีละ นะครับ เป็นการเล่นเกมการ์ดที่นิยมมากนะครับ สายโปเกมอนเนี่ยนิยมเล่นมากเลยนะครับผมก็เล่นออนไลน์อยู่แต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับแล้วพอดีเขา เป็นโปเกมอนการ์ดเกมนะฮะ X Pokemon Go นะครับ โดยที่จะได้ของรางวัลด้วยนะครับของรางวัลเป็นการ์ด ศาสตราจารย์วิลโลนะครับซึ่งโอ้โหน่าสะสมมากเลยครับ นะฮะก็แล้วจะทำยังไงนะครับก็คือนะครับ เขาจะเปิดขายนะครับ พรุ่งนี้นะฮะ24 กันยาเนี่ยนะครับ24 กันยายนเนี่ยนะฮะเปิดขายพรุ่งนี้ที่โลตัสนะฮะ โลตัสทุกสาขานะครับโลตัสเอ็กซ์ โลตัสใหญ่นะฮะไม่ใช่โลตัสพวกเอ็กเพรสหรือว่าสาขาย่อยอะไรเงี้ยนะครับเป็นโลตัสใหญ่นะฮะโลตัสใหญ่ นะครับเขาจะเปิดขายพรุ่งนี้นะฮะเป็นชุดเพอร์เฟกระฟ้ากับ สายน้ำแห่งนภา นะครับผมหน้าตาการ์ดก็จะเป็นประมาณนี้แหละฮะแล้วก็เขาจะขายเป็นกล่องแบบนี้นะฮะวางคู่กันก็ลองไปต้องไปลองถามดูนะฮะว่า ขายที่ไหนลองถามประชาสัมพันธ์ดูนะครับ ก็วิธีการได้รับก็คือนะฮะ เราจะต้องซื้อการ์ดเนี่ยนะครับทั้งหมดคือ ไอตัวการ์ดเนี่ยครับเขาจะขายเป็นวางเป็นกล่องอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วกล่องเนี่ยมันจะมีซองอยู่นะครับ ซองหนึ่ง49 บาทนะครับซองหนึ่ง49 บาท ซื้อ3ซองนะครับจะได้การ์ด Professor Willow 1อันนะครับ1ใบ นะครับซื้อ3ซองนะฮะได้การ์ด Professor Willow 1ใบ นะครับ ก็ เขาจะเปิดขายจนกว่าเขาเรียกว่าอะไรดีของแถมเนี่ยนะครับ มันจะมีนะฮะอาจจะมีจำกัดนะอาจจะหมดไวผมไม่รู้เพราะว่าโปเกมอนการ์ดเกมเนี่ยปกติคนที่เล่นเนี่ยนะครับหรือว่าพวกสายสะสมเนี่ยนะครับหรือว่าเก็งกำไรเนี่ยเขาซื้อยกกล่องเลยครับ นะฮะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็อาจจะต้องไปเช้านิดนึง นะฮะทีนี้มาดูเรื่องของเราดั้งนะฮะ Professor Research เนี่ยนะครับเป็น training card นะครับเป็น trainer card นะครับ เมื่อเราได้มาแล้วเราจะได้รหัสมานะครับรหัสจะอยู่ที่การ์ดเนาะ แล้วนะครับ สำหรับคนที่ใช้ Android นะครับก็จะเอาโค้ดเนี่ยนะฮะมากรอกนะฮะ ในเมนู shop นะครับหรือว่าร้านค้าเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องให้ใส่ promo code นะครับ ก็ใส่ลงไปได้ นะครับส่วนคนที่ใช้ iOS นะครับหรือพวก iPhone iPad นะครับ ก็ให้ไปที่เว็บ reward.nianticlab.com/pokemongo นะครับพรุ่งนี้ผมจะมาทำให้ดูอีกทีหนึ่ง นะฮะเว็บก็ตามนี้นะฮะไม่ยาก นะฮะก็ลองไปแล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะครับก็คือถ้าเป็น Android เนี่ยนะฮะให้ไปกรอกที่ช่อง โปรโมใน shop ส่วน อะไรนะ iOS กับ iPad ให้ไปที่เว็บนะฮะหรือ Android ก็จะมาที่เว็บนี้เหมือนกันก็ได้นะฮะจะได้เหมือนกันเมื่อกรอกแล้วนะครับเมื่อกรอกแล้ว เราก็จะได้งานวิจัยพิเศษมานะครับทีนี้เรามาดูว่าไองานวิจัยพิเศษเนี่ยนะครับที่ให้มาเนี่ยมันคุ้มค่าพรุ่งนี้ที่จะเอาไปแลกไหม นะครับ นะฮะพรุ่งนี้งานวิจัยพิเศษที่ได้มาจากการ์ดเนี่ยนะครับมันคุ้มค่าหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผมนะฮะก็จะเป็น Exclusive Special Research นะครับ Exclusive Special Research ก็คือจะไม่หมดเวลานะ คือเมื่อเรากรอกรหัสกรอกโค้ดแล้วนะฮะมันจะเข้ามาอัตโนมัตินะครับ มันจะมีทั้งหมด6ด่านนะดูก่อนนะครับว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ ด่านแรกนะฮะหมุนเสาหรือยิมนะฮะ10เสาหรือ10ยิมจะได้บอลแดง10ลูกนะครับ ใช้เบอร์รี่ช่วยจับโปเกมอน10ครั้งนะครับ จะได้บอลน้ำเงินนะครับแล้วก็โยนบอลเข้าเกรด10ครั้งนะครับจะได้บอลดำ10ลูกนะฮะ reward ใหญ่จะได้ Stardust 500นะฮะ XP 500นะฮะแล้วก็ได้จับเคลิงนะฮะเคลิงนะฮะ ตัวนี้ใครยังไม่มี shiny ด้วยนะ ทีนี้มาดู step ที่2ครับ step ที่2จับโปเกมอน20ตัวนะฮะได้จับสเปลนะครับ ไอ้เจ้าอะไรนะแมวน้ำอุ๋งอุ๋งใช่ไหมอ่านว่าอะไร นะ แล้วก็ Evo โปเกมอน10ตัวนะฮะจะได้จับฟรีบาร์นะครับ แล้วก็โอ้โหอันนี้ยากแฮะ Purify Pokemon Shadow 5ตัวจะได้น้ำหอม1อันคือยากในที่นี้ของผมคือเสียดายดัต <laughs> Purify Pokemon Shadow นะฮะก็คือชำระล้างมันจะมีปุ่มนะ Pokemon Shadow จะมีปุ่มให้กดชำระล้างหรือว่า Purify อยู่จะได้น้ำหอม1อันนะครับ แล้ว reward ใหญ่จะได้ XP 1,000 นะ Stardust 1,000 แล้วก็ได้จับลาปาดนะอ้าวคุ้มหรือเปล่า <laughs> นะฮะ step ที่ 3 ครับ ฟักไข่ 5 ฟองนะฮะ ก็จะได้ที่ฟักไข่ 1 อันนะฮะ แหม ใช้ไปตั้ง 2 อันให้มาอันเดียวนะฮะ แล้วก็ trade โปเกมอนนะครับ trade โปเกมอนจะได้แมกนิไมต์นะครับ ส่งของขวัญให้เพื่อนนะครับ 5 อันนะฮะ จะได้อิเล็กไตรนะครับ พวกนี้มีลุ้น shiny หมดเลยนะ reward ใหญ่จะเป็น Stardust 1,000 นะฮะ XP 1,000 แล้วก็ได้จับอิเล็กตาบัสนะครับ มาดู step ที่ 4 กันบ้างครับ step ที่ 4 นะฮะ สู้กับเทรนเนอร์คนอื่นนะครับ 5 ครั้งก็คือเข้าไปสู้ใน Go Battle League ก็ได้นะครับ จะได้โอ้ตั๋วตีบอสนะครับ สีเขียว 3 อันนะฮะ แล้วก็ชนะนะฮะ ชนะ raid boss 5 ครั้งจะได้จับฮอนดอลนะฮะ โอ้โห นี้อันนี้น่าจะต้องใช้เวลาหน่อยสำหรับผมเพราะผมตีวันละตัว <laughs> แล้วก็ Mega V Evolution 3 โปเกมอน โอ้ย อันนี้โหดไปนะครับ ก็คือ Evo โปเกมอน Mega 3 ตัวนะฮะ ของผมยังไม่เคย Evo เลยสักตัวหนึ่ง <laughs> Evo ไปตัวหนึ่งนะฮะ จะได้จับสลักมานะครับ แล้วก็ reward ใหญ่จะได้ 1,000 Stardust นะครับ แล้วก็ได้ XP อีก 1,000 นะฮะ แล้วก็ได้จับลาพิเดสนะครับม้าไฟนะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่า quest นี้ไม่มีหมดเวลานะครับ พอได้มาปุ๊บคุณจะทำตอนไหนก็ได้นะครับ step ที่ 5 ครับ Give your buddy นะฮะ Three treat ก็คือให้อาหาร buddy 3 ครั้งนะฮะ 3 อันนะฮะ จะได้ Puffin นะครับ 1 อัน อันนี้เอาไว้ให้ buddy เรากินแล้วก็จะได้หัวใจเพิ่มเป็น 2 เท่านะครับ แล้วก็ได้หัวใจจาก buddy นะฮะ ก็ให้อาหารอะไรเล่นกับเขาอะไรก็ว่าไปนะฮะได้จับโพลีกอนนะครับ แล้วก็ โอ้โห เดิน buddy นะฮะ ให้ได้ 10 candy นะครับ ก็จะได้จับดิโตะนะฮะ เดินกับ buddy นะฮะ 10 candy จะได้จับดิโตะ reward ใหญ่จะเป็น Stardust 5,000 นะฮะ XP 5,000 แล้วได้จับเมลตันครับผมนะฮะ แล้วก็ claim reward จะได้ XP ทั้งหมด 15,000 XP นะฮะ แล้วก็จะได้อะไรอะลูกอมของเมลตันเนี่ย 30 ลูก อ่ะ ก็ไปดูกันนะฮะ นี่ข้อมูลจากเว็บ redux.com นะฮะ อ่ะ คุ้มหรือเปล่านะฮะ คุ้มหรือเปล่าที่จะทำนะฮะ หรือว่าที่จะซื้อนะฮะ ทั้งหมดก็ประมาณเกือบ 150 บาทนะครับ แล้วจะได้ quest นี้มานะฮะ แต่สำหรับผมเดี๋ยวผมไปซื้อมาแน่นอนนะฮะ ซื้อมาแน่นอนนะครับเพราะผมอยากได้การ์ด Professor นะฮะมาเก็บสะสมไว้นะครับ เพราะว่าเราเล่นโปเกมอนโกแล้วการ์ดเนี้ยมีใบเดียวนะฮะที่เป็นของโปเกมอนโกนะฮะ ผมจะเก็บไว้นะฮะแล้วพรุ่งนี้ผมจะซื้อมาแจกนะฮะคนในช่องด้วยนะครับ ผมจะซื้อการ์ดมานะฮะแล้วเดี๋ยวมาเปิดลุ้นกันฮะว่าการ์ดที่ผมซื้อมาทั้งหมดกี่ห่อก็ไม่รู้แหละนะฮะได้การ์ด Professor มาไม่รู้กี่อันแหละนะครับ ผมจะมาเปิดแล้วก็มาลุ้นว่าผมจะได้การ์ดฟอยล์เนี่ยนะฮะกี่อัน แล้วผมจะจับฉลากแจก การ์ด Professor Willow นะฮะถ้าผมได้มานะ ถ้าผมได้มาเยอะเนี่ยผมจะเอามาแจกให้ลูกเพจนะฮะ ที่ช่องของผมนี่นะฮะ แล้วก็ใครที่เป็นสมาชิกช่องนะฮะที่แบบ สนับสนุนช่องเดือนละ50 บาทเนี่ยต่างหากครับผม <laughs> มีให้ต่างหากไปลุ้นกันต่างหากนะฮะ นะฮะ เขาได้สิทธิพิเศษนิดนึงฮะสิทธิพิเศษนิดนึงนะฮะก็คือไปลุ้นกันเฉพาะคนที่เป็นสมาชิกช่องนะฮะ กดจ่ายตังมา50 บาททุกเดือน ก็ไปจับฉลากกันเฉพาะกลุ่ม นะครับโอเคนะฮะก็ลองดูฮะคุ้มหรือเปล่านะแต่พรุ่งนี้ผมมีถ้าผมหาไม่ได้ผมจะมาแจกทุกคนเลย นะฮะแต่ว่าจับฉลากนะจ๊ะใครดวงดีก็ได้ไปนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ